ที่ทำเลดีมากๆ เป็นพื้นที่สีม่วง เนื้อที่ สองไร่ สองงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนด้วย โรงงานด้วย คือครบเครื่องอยู่ในที่ดินผืนนี้ได้เลยนะ ติดถนนคลองเก้า อยู่ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัด ปทุมธานี สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอมาอยู่ที่ที่ดินแปลงหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่สีม่วงนะคะ เหมาะที่จะทำโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ลำลูกกานะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนด้วยโรงงานด้วยคือครบเครื่องอยู่ในที่ดินผืนนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งด้านหลังโอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม ถ้าตรงไปอ่ะจะเป็นริมน้ำเดี๋ยวจะพาไปชม แล้วก็มีบ้านพักเป็นบ้านไม้สักอีกหนึ่งหลัง มีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วคือ พร้อมที่เข้ามาทำกิจการต่างๆได้เลยนะคะ หรือเราจะเข้ามาพักก็อยู่ได้เลยละกันเนาะที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคลองเก้านะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัด ปทุมธานีนั่นเองนะคะ เป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆ อยู่ในแหล่งรวมธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานต่างๆ บริษัทต่างๆ ที่อยู่ล้อมรอบอยู่ตรงนี้นะ แปลงนี้นะคะสามารถเข้าออกได้ถึงหลายทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางนะคะ มาจากถนนลำลูกกานะคะ ก็เข้ามาตรงนี้มาถึงตรงหน้าที่เลยประมาณใช้ระยะทาง สี่ กิโลเมตรก็ถึงตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะเข้ามาจากทางถนนธัญญะรังสิตนครนายกก็สามารถเข้ามาถึงตรงนี้ได้ ใช้ระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยนะ ทั้งผืนเลยที่โอเดินอยู่ตรงนี้คือเนื้อที่ สองไร่ สองงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ทางเจ้าของนั้นต้องการขายแบบในราคาที่ถ้าเทียบกับแถวนี้นะถือว่าตรงนี้ถูกมากๆเลย ราคาไร่ละ ห้าล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเราจะคิดคำนวณออกมาเป็นตารางวาเนี่ยก็จะตกประมาณตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หรือว่าถ้าเราจะคิดเหมายกแปลงเลยรวมเลยนะคะ ก็จะเป็นราคาประมาณนะ สิบสี่ล้านห้าแสนหกหมื่น บาท ไม่เกินจากนี้นะคะ ราคาเหมายกแปลงเลยรวมค่าโอนภาษีให้ รูปแปลงสวยนะคะ ด้านหน้าติดถนนนะคะ ซึ่งเป็นถนนคลองเก้าเนี่ยประมาณนะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะคะ ถมดินแล้วพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้าง มีบ่อน้ำมีต้นไม้ที่ปลูกอยู่ คือร่มรื่นให้ความร่มรื่นจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้จะทำเป็นโรงงานก็ได้คือแบ่งโซนได้ และสิ่งสำคัญคือด้านหลังเนี่ยติดคลองนะคะคลองกว้างมากมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันว่าเป็นแบบไหนนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะพาทุกท่านนะคะ ชมจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนที่วิ่งเข้านะคะ ระหว่างถนนรังสิตนครนายกกับถนนลำลูกกานะคะ ก็เป็นถนนหลักที่สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ข้างเคียงกับที่ดินก็จะมีร้านค้าเนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เช่นกันนะคะ ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย สังเกตนะคะ หรือว่าใครที่จะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่เข้ามาดูได้นะคะ จาก จี พี เอส ที่โรงน้ำแข็งนะคะศรีโสธรนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับเราเลย ด้านหน้านะคะ ติดถนนกว้างน่าจะประมาณนะ เท่าที่โอวัดดูเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เมตรที่กว้างนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณร้อยกว่าเมตร รวมแล้วอยู่ในเนื้อที่ สองไร่สองงาน หกสิบเอ็ด ตารางวานะคะไปเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงนี้กันไปกันค่ะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ คือเจ้าของเนี่ยได้มีการถมไว้ สูงจากถนนลาดยางด้านหน้านะคะ ก็คือถือว่าสูงมากๆ แล้วก็พร้อมกับลงต้นไม้ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่นะคะ เท่าที่โอเห็นอยู่นะ ตรงนี้คือเราจะมองเป็นบ้านสวนก็ได้เนาะที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยคือมีทั้งกล้วยมะยงชิดมะม่วงขนุนมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้อื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง รูปแปลงคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ติดกับโรงงานน้ำแข็งนะคะนี่ แถวนี้นะคะเป็นโซนพื้นที่โซนสีม่วงนะคะ ซึ่งก็สามารถสร้างโรงงานนะคะได้ ใครที่อยากจะมีที่ดินอยู่ริมถนนนะคะ ตรงนี้เข้าจากทางถนนลำลูกกาก็ไม่มากนะคะ หรือว่าห่างจาก ทางรถไฟฟ้านะคะ ก็ประมาณ สิบ กว่าโล สิบเจ็ด กิโลเอง เพราะฉะนั้นใครที่จะมาซื้อตรงนี้ก็สามารถทำธุรกิจ หรือว่าโอกาสที่จะทำธุรกิจได้ ดีมากๆนะคะ เข้าออกสะดวกสบายนะคะ ราคาอย่างที่บอกนะคะ ตารางวาหนึ่งก็จะตกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไร่ละ ก็ถ้าจะคิดเป็นไร่ก็ตกไร่ละห้าล้านห้าแสนบาท ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้ ใครที่ชอบใครที่ อยากได้จริงๆนะคะ หรือว่าชอบกับทำเลนะคะ หรือว่าตรงกับคอนเซปต์ที่ตัวเองต้องการไว้นะคะ ก็ลองเข้ามาคุยเรื่องของราคากับเจ้าของได้เลยนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เจ้าของเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขายเดิมสร้างตรงนี้ไว้เพื่อจะเป็นอาณาจักรหรือว่าที่พักส่วนตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีการปลูกต้นมงต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่บริเวณที่ดินตรงนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านหลังคือติดริมแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำค่ะ เป็นคลอง แล้วก็จะมีบ่อน้ำตรงกลางอีกหนึ่งบ่อด้วยนะคะนี่ต้นกล้วยนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ผลผลิตเกือบๆทุกต้นเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งหัวปีมีทั้ง กล้วยจริงๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมโซนบริเวณ ตัวบ้านนะคะไปกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวบ้านหรือว่าที่พักด้านในนะโอ้ให้ชมตรงนี้ก่อน เพราะว่ายืนตรงนี้แล้วจะมองเห็นชัดมากนะคะซึ่งก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะคะนี่โรงโรงงานน้ำแข็งก็คือตัวโรงอยู่ตรงนี้เลยนะใกล้ๆกับบ่อน้ำ ตรงนี้นะคะคือเป็นโรงงานขนาดใหญ่ซึ่งก็จะมีการ กั้นแนวรั้วนะคะแบบแน่นหนานะเพราะฉะนั้นก็คือต่างคนต่างอยู่นั่นเองนะคะนี่เลยค่ะอันนี้คือจะเป็นบ่อน้ำที่อยู่ในที่ดินนะเท่าที่โอดูก็บ่อน้ำนี่ก็น่าจะอยู่ในเนื้อที่เกือบเกือบร้อยตารางวาได้นะคะประมาณ บ่อน้ำก็จะมีการเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะคะปลูกบัวไว้บ้างนะคะแล้วก็จะมีการปลูกต้นมะพร้าวนะคะรอบบ่อเลยนี่ มีมะพร้าวมีขนุนนะคะที่ปลูกอยู่รอบบ่อบรรยากาศดีตรงนี้น่าอยู่มากๆเลยนะใครที่สนใจลองแวะเข้ามาดูได้นะคะสังเกตนะคะโรงงานศรีโสธรนะคะเราก็อ่าอยู่ติดกันเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามานะถนนจะอยู่ด้านหน้านะคะซึ่งก็จะมีคนสวนนะคะมาตัดหญ้าให้อยู่นี่ นี่เลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงโซนบริเวณที่มีบ้านนะคะซึ่งก็จะมีบ้านไม้ที่เจ้าของเนี่ยได้มีการสร้างไว้นะคะคล้ายๆลักษณะจะเป็นเหมือนอ่าบ้านน็อกดาวน์นะคะเอาไว้เวลาที่มาสวนเนี่ยมาพักผ่อนมาอ่านอนเล่นนะคะนี่ที่นี่บรรยากาศดีมากตรงไปจะเป็นริมคลองนะคะเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ให้ชมบริเวณรอบบ้านก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขับรถเข้ามาถึงด้านในได้เลยนะที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ที่คือถ้าเราจะไม่มองเรื่องของราคาเนี่ยน่าซื้อมากๆเลยนะคะเพราะว่าถมเสร็จแล้วมีต้นมงต้นไม้แล้วอันนี้จะเป็นศาลานะคะก็เจ้าของไม่อยู่ก็จะมีการล้อมปิดไว้ไม่ให้นกมาทำลงทำรังนั่นเองนะคะนี่ต้นไม้ต่างๆที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะนี่มีต้นมะยงชิดมีมะม่วงนะคะ กล้วยขนุน มะยมนะคะเยอะไปหมดเลย แล้วก็มีการสร้างตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำแบบภายนอกใครมาก็เข้าได้นะคะก็จะมีอยู่สองห้องนะคะแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆนะที่โอเห็นคือมีทั้งส้มโอนะคะแล้วก็ กระท้อนนะคะส่วนต้นนี้อะไรไม่รู้นะคะนี่ อันนี้โออ้อมมาด้านหลังบ้านนะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึง รั้วระหว่าง บ้านที่ดินของเรากับโรงงานนะคะนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรั้วโรงงานที่อยู่กั้นติดกับเราตลอดแนวเลยนะคะตรงไปก็จะเป็นริมน้ำนะคะเดี๋ยวพาไปดูนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่นี่นะคะไฟฟ้าผ่านแล้วประปาผ่านแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำไฟนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สามารถที่เราจะขับรถวนรอบบ่อน้ำหรือว่าบ้านได้นะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นโรงงานยาวไปถึงด้านหน้าถนนนะคะ นี่มีต้นมะดันด้วยนะคะ ส้มโอมะพร้าวนี่บ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวจะแพลนกล้องด้านหลังบ้านให้ทุกท่านชมอีกรอบหนึ่ง นี่ส้มโออยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มีส้มโอมีขนุนนะคะ ส่วนต้นนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ นี่ หลังบ้านไม้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชม อ่า ริมน้ำกัน นี่เลยค่ะ ไป นี่ เราจะเดินผ่านตรงไปเลยนะ แล้วก็จะมี อ่า รอบๆข้างเคียงเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นต้นพงต้นไผ่นะคะ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆที่ โอ้จำชื่อไม่ได้แล้วกันเนาะ อยู่ข้างๆ เป็นแนวเลย นี่ นี่ตอนนี้โอกำลังเดินมาที่ริมน้ำอยู่นะคะ เพื่อให้ทุกท่านนั้นชมถึงบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวโอจะแพลนกล้องให้ทุกท่านชมก่อนที่จะไปริมน้ำก่อน ทางที่โอเดินมานะคะ นี่เลย อ่า เห็นไหม อันนี้จะมีตัวบ้านนะคะ เห็นไหมนี่ อยู่ตรงนี้ อ่า มีตัวบ้านนะคะ บริเวณด้านหลังเนี้ยกว้างมาก เราจะสร้างบ้านทำโรงงานนะคะ คือจัดโซนแบ่งโซนได้ดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นรั้ว ของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้นี่เลยถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองเก้านะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำ เยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักเห็นไหม ใครที่ชอบริมน้ำนะคะ คือได้บรรยากาศครบรสเลย ไม่ว่าจะทำโรงงานนะคะ หรือจะพักอาศัยอยู่ริมน้ำก็คือครบเลยนะคะ นี่ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้ใหญ่ปลูกอยู่บ้างนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ต้นคูนเนาะ ต้นคูน ต้นนกยุงนะคะ ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ต้นขี้เหล็ก อันนี้จะเป็นต้นขนุนนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟฟ้า นี่ อยู่ในที่ของเราแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ริมคลอง แต่ก็อยู่ติดกับเรา แต่เขาจะสร้างบ้านห่างจากที่อยู่นะคะ นี่ นี่เลย ที่นี่นะคะมีหลักเขตชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ใครที่จะมาซื้อจะมาดูที่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม อยู่ริมคลอง ด้านหลังนะคะ ทางเจ้าของเนี่ยได้มีการถมดินไว้สูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะทำ ทางลงเนี่ยง่ายมาก แค่แค่ก็แค่ขุดขั้นลงไปก็สามารถลงเล่นน้ำ คือพายลงพายเรือได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างเคียงเขาก็จะมีท่าเรือลงนะคะ แต่แต่ตรงนี้ไม่มีเนาะ โอเคค่ะ ลักษณะของการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าอ่าโอเนี่ยพาทุกท่านชมครบเกือบๆทุกซอกทุกมุมในบริเวณที่ดินแปลงนี้มากพอสมควรเลยนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูก ที่ดินเหมาะกับการสร้างบ้านสร้างโรงงาน ครบเครื่องทุกเรื่องและเดินทางสะดวกแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ